Morning ค่ะ morning ทุกคนตื่นแล้วค่ะ เมื่อคืนนอนในสวนในดงมากเวอร์แล้วก็ เอ่มผ้าม่านไม่มืดสนิทนะคะ สังเกตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟที่แอร์อะไรใดๆทุกคนแล้วก็มีคนเปิดไฟด้วย ดูซีลำเค็ญมากเลย อันนี้ปะคะ
อ่าขนมหัวรกค่ะข้างในมีเป็นเป็นเป็นไส้น้ำตาลน้ำตาลแว่น
โคโหโร ถามทุกสิ่ง อ่า อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้มันเป็นขนมหัวมันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ไม่
ขนมมัน ขนมมัน
ค่ะ
อันนี้อะไร
ค่ะ อันนั้นก็เป็นหัวมัน
ขนมมันเหมือนกัน
หน้ากะทิ
ขนมมันโอเคค่ะ
หัวมันหน้ากะทิค่ะ
ข้าวต้มริมสวนค่ะทางบ้าน ขนมโค มันจะเป็นแป้งกับมะพร้าว แล้วก็ด้านในก็จะมีน้ำตาลอยู่ อืม น้ำตาลละลาย
คลุกมะพร้าว
น้ำตาลก็จะกรุบกรุบ
อันนี้อันนี้
เหมือน
มัน
อืม
เหมือนน้ำปลาร่าง
เหมือนทำ
จำปาดะ กลิ่น <laughs> อืม รสชาติมันจะเหมือน ขนุน ขนุนรสชาติเจ้มจนแล้วก็กลิ่นตลบอบอวนมาก
แต่เนื้อมันบางนะขนุนเนื้อมันหนา
กล้วยภาคใต้ เรากำลังจะเดินไปตามหาบ่อน้ำผุอ่ะบ่อน้ำผุดอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
หรือเรียกว่า Amazing Pond
โว้วก็ชื่อ The Amazing Pond พบกับอุ้ยยุง แล้วก็ต้นมังคุด
นี่ไงตรงหัวนี้ก็มังคุด
นี่ต้นมังคุด Amazing ได้เจอกับต้นมังคุดเป็นๆแล้ว นี่เขากรีดกัน ดูซิวันนี้ได้น้ำยางมากหรือเปล่า โอ้มีน้ำยางออกมาจริงๆด้วยทุกคน Amazing ว้าว
ไหนไม่รู้นะ
บ่อน้ำพุดถึงแล้ว
อืม
ผุดมาจากข้างล่าง
ถ้าบอใหญ่ก็ถ่ายรูปเป็นที่ท่องเที่ยวได้
นี่เขาต่อท่อไปให้เราใช้ที่ห้องพัก
ปีนขึ้นไปแล้วก็ โยนลงมาก็ชอบรับ
แต่โทรทัศน์อย่างนั้นแหละ
โอ้ทุเรียนอายุร้อยปี ใหญ่มาก โบราณโบราณ บ้านไร่บ้านสวน คอนเทนต์สวนปาล์มในวันนี้ ต้นใหญ่เนี่ย
แต่ถ้าถ้านอน
ทำไรทำทำไรทำสวนจริงๆบูมากแล้วก็ลำบากมากนะ ถ้าจะต้องปีนบันไดขึ้นไปอ่ะ เพื่อไปตัด
ถ้านอน
ต้นปาล์มลงมา
ตัด
ทุกคนเราอยู่ที่ประตูระบายน้ำ
หนึ่ง
ประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์โครงการพื้นที่พัฒนารุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะทุกคน
สองสามสี่ สะพานลักกี้มันอยู่ตั้งไกล
ดีมาก
สี่ช่องใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
แล้วมันเข้าทางไหนล่ะ
ตึกเลี้ยงน้องนางแอ่น
ก็ถ้ามีก็มีช่องเขานะ
เขาทางช่องอะไรมันเข้าได้ช่อง
ช่องทางช่องลมนี่
มันดูอันเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่แหลมตะลุมพุกค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แหลมตะลุมพุกแล้วทุกคน กลิ่นทะเลหน่อยๆ แล้วก็คุณก็จะมีแมลงอะไรนี่ไม่รู้นิดนึง แล้วก็จะมีวิวมีต้นโกงกางนะจ๊ะ แล้วก็มีแบบว่าอันนี้มันเหยียบได้ไหมอะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่แข็งแข็งดินแข็งอยู่
เห็นตรงขาวๆไหมหาดทราย
โหทุกคนแล้วก็จะบอกว่า
แล้วหาดทรายก็อยู่แนวนู้นแนวนู้นไล่ไป
ชมวิวดีมากเลย เห็นทะเลท้องฟ้า มันกว้างใหญ่แล้วก็มีเมฆสวยเมฆอยู่บนภูเขาอะไรใด ๆ นะคะ อุ้ยตรงนี้มันเริ่มแย่ๆแล้วค่ะ ตรงนี้มันจะเริ่มเหลวๆแล้วค่ะทุกคน มีปูมีหอย ใครบางคนมาที่นี่ และเรากำลังจะจมแล้ว เราจะต้องขึ้นฝั่งแล้ว
เห็นคุณแม่ยัง
เห็นคุณแม่ถ่ายรูปลูกว่าลูก
เห็นหนูหรือยัง
ว่าลูกมาเล่นกัน
แล้วก็จะกินอาหารทะเลตรงนี้ เดี๋ยวเราไปแวะกินไหมล่ะ
มากี่โมง
สิบเอ็ดสิบโมงครึ่ง
นี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ที่ท้องฟ้าสวยมาก วิวท้องฟ้าสวยมาก มันแบบกว้างใหญ่ไพศาล ฉันชอบดูท้องฟ้ามากเลยช่วงนี้
ลอตเตอรี่ที่เมื่อวานจุดชมวิวอะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มีปูไหมอ่ะ
ปูเดี๋ยวพี่ต้องเอาให้ในบ้าน เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เอาออกมา
อ๋อเหรอ แม่ดูฝั่งไหน
นี่ป้ารถมาอย่างนี้สักคันแล้วก็
อ๋อ
โอ้ชิมไม่ได้ตอนนี้เจ็บปาก
อันนี้จับเองเหรอจ๊ะ
ฮะ
จับเองรับมา
พี่ซื้อปลาสดแล้วก็มาแปรรูปน้องมาอยู่ที่
นี่นี่นี่
อ๋อ
ร่ำเร็ว
อ่าอ่า
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากุเลาค่ะ
แดดเดียว
ไม่นี่สองสามแดดพกพาได้แล้วของอย่างนี้แม่พกพาได้เลยเพราะตกกิโลละแปดร้อยราคาปกติ
หอมลงสักนิดไหมอ่ะ
อืม
โอ้โลละแปดร้อยเลยมันเค็ม
แต่หนูมาสองปีแล้ว
แม่เมื่อ
เค็มเค็มมากไหม
เคยมาสองปีแล้วพี่คนนี้แหละเขามาขาย
ไม่เค็มจัดนี่นี่น้องเขาเคยช่วยหนูไป
แล้วอีปลากระบอกนั่นล่ะ
อันนี้ปลาจวด
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ปลาสำมีปลากุเลา
อันนี้ปลากระบอกอันนี้ปลากรวด
ต่อเดี๋ยวถ้าเอาพี่มีถุงแก้วให้เหมือนวันนั้นเลยเนาะอืม
เออ
เยอะ
เหมาแผงปลาไปแล้ว
เยอะแล้ว
ไปไม่ไหว
ค่ะ ร้านจ่ารุนนะแหลมตะลุมพุกค่ะ เดินเลือกมานั่งที่ฉันชื่นชอบ
มาขายปลา ปลา
สองตัวนี้สี่ร้อยครับผม
สวัสดีค่ะ ได้กล้องตอนพี่สาวไม่อยู่มาอีกแล้ว พี่สาวไปเข้าห้องน้ำ เราอยู่ที่ร้านจ่ารุนนะคะ มีคนมา hard sell พ่อแม่อยู่ค่ะ ปลานะคะ ขายปลา แล้วตอนนี้เราก็ เป็นชายหาดของแหลมตะลุมพุกนะคะ คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ หาดยาวเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
แต่อะไรเลยแม่ไม่ต้องตกใจค่ะ
อืม นี่โลโลครึ่งสามโลมันเอ้ยโลครึ่งเท่าไหร่นะหกร้อยห้าสิบ
โลหกร้อยห้าสิบพอ เตรียมนี่เนื้อ
ก็โลครึ่งก็เก้าร้อยไปแล้วกัน
อืม อืม นี่ลดไปให้
ว้าวทะเล เด็กมินอาได้มาทะเลอีกแล้ว ร้อนแดดแล้วก็ดำด้วย วันนี้เราจะเล่นน้ำตื่น
ทิ้งกระถางบ้าวะ
อะไรวะงง
เปล่า
กลับมา
สั่งของร้านนี้ค่ะดี
ไข่แมงดาครับ สำหรับเราเราว่ารสมันฉุนไปหน่อย ไม่ไม่ค่อยถูกจริตกับเรา
เรียบร้อยดี
แต่คนที่เขาชอบก็คือชอบนะ
เป็นพันสอง
อ้าว
กุ้งพริกเกลือกุ้งตัวใหญ่มากเลย
ใครจะไปรู้ว่ากุ้งอะไร
อืม กุ้งนิ่มสดกุ้งอร่อยอ่ะ
ตกดีจังเว้ย
เอออร่อย
กุ้งอร่อยมากเลยอ่ะตัวเล็ก หมึกกระเทียม เมื่อกี้กินไปแล้วชิ้นหนึ่งอร่อยมาก กั้งมาแล้วพระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พี่สาวอย่าลืมถ่ายรูปนิ่งให้กั้ง
มีครั้งเดียวนะคะปีนี้ปลาเสือ
กั้ง
เลย
อร่อยค่ะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยเจ็ดสิบบาทได้ประเดิมก่อน
แม่ค่ะแม่ค่ะ
อืม
ปลาส่วนนี้ก็ร้อยห้าสิบ
ร้อนมากสดมากหวานมาก
แม่ค่ะ
ดีมาก
มาจากไหนกันนะคะ
มาไกลกรุงเทพ
สุพรรณ
อืม
พอกินที่ร้านก็ได้นะปากเสื้อมาหนูจากร้อยห้าพอยเดี๋ยวมาจะผีอะมั้งทางชาติเลย
อร่อย อร่อยมาก
กินไม่หมดแล้วแยกเลย
กั้งสดตัวใหญ่ไว้ใจแม่ค้าแม่ค้าชื่ออะไรนะ
พี่อะไรนะ
พี่จิ๋วหรืออะไรสักอย่าง
เก๋
พี่เก้
อ๋อ พี่เก๋พี่เก๋ ขอบคุณพี่เก๋นะคะ <laughs> สำหรับการหากั้งสดๆมาให้เรากินนะคะ วันนี้ และ
ถ้าดึงเก่งๆมันจะต้องไปเค็ม
กั้งอร่อยมากจริงค่ะทุกคน
ปูอย่างเงี้ย
ปูก็ดีนะ
มันก็คือปูคล้ายๆปูที่จันเวลา
ปูก็คือเนื้อหวานมากทุกคน แต่ที่เมนา enjoy สุดๆก็คือกุ้ง กุ้งหวานมาก กุ้งดีมาก แล้วก็กั้ง กั้งก็คือแบบสดมาก ต้องมาเลยภาคใต้ ส่วนพ่อเรา enjoy ไข่แมงดามาก
สุดยอด
ตัวเล็ก enjoy อะไรคะ
Enjoy
enjoy ที่
ทุกอย่าง
ใช่
enjoy ที่ทุกคนได้กินอย่างมีความสุข คุณแม่ enjoy อะไรคะ
ปูค่ะ
คุณแม่ ปูเหรอคะคุณแม่ชอบปูเหรอคะ
ปูค่ะปูค่ะ ปูค่ะ
ปูใหญ่ดี แล้วคุณแม่ก็แกะปูให้ลูกด้วยนี่
จ้าจ้า
ฉัน แล้วน้องก็แกะปูให้เราด้วยนี่ เราได้รับการดูแลเป็นอย่างดีฮ่าฮ่ากั้งสิบสี่ตัวทุกคนราคากั้งสามร้อยบาท ค่าทำแปดสิบบาท ดีงามอ่ะ ปูสามตัวราคาเก้าร้อยบาทค่ะ ก่อนทำไม่รวมค่าทำนะคะ แล้ว
โลสามนะคะโลสามราคา สามร้อยบาทได้มาสิบสี่ตัวตัวละยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
สามร้อยบาท ก่อนทำสบายใจมากเลยค่ะ มีคนทำบัญชีแล้วก็ติ๊กต่าง จู่เราก็มาแวะที่ร้าน Corretto ค่ะ เป็นร้านที่ search ใน Google เมื่อกี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะไปอีกร้านนึงแต่อีกร้านนึงเขาปิด ของเราค่ะ แก๊งทัวร์ลุงป้ามาแล้วค่ะ อะไรอร่อย ว้าว ว้าว
อืม
มีอเมริกาโน่ร้อน black coconut แล้วก็วีนัทนะคะ
ค่ะ ก็ได้แถมแก้วหนึ่งเนาะ
เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
คืออะไรรู้ไหม
ร้านชื่ออะไรรู้ไหม
ร้านชื่อคอเลสโต
Corretto Password Wi-Fi เขาเป็นโรงคั่วกาแฟ ก็จะมีระดับให้เลือกคั่วเข้มกลางอ่อน เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟน้ำมะพร้าวของเรากัน ของพี่สาวเป็นกาแฟน้ำมะพร้าว ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ของตัวเล็กชื่อวีนัท
วีนัท
วีนัทค่ะกาแฟใส่อะไรนะคะ
วีไม่ติดหน้า
กาแฟใส่อะไรนะคะวีนัท
เป็นกาแฟคั่วอ่อนกับชาพีช
อ๋อชาพีช
ชื่อวีนัทหรือวีนัทโตวีนัท
ของพี่สาวเกือบแก่กาแฟกับน้ำมะพร้าว อืม
แม่กินใบโรสแมรี่ไหม
อืม นัว
โรสแมรี่ใบนี้
อร่อยอีกแล้ว นัว นัวไหมนัว เปรี้ยวอ่ะดิ ชอบมากเลยคั่วเบอร์สี่แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าว ไม่ไม่ขมเลย ไม่เปรี้ยวเลยแล้วชอบมาก
หอมไหม ได้กลิ่นหอมแต่รส
สามแก้วแถมฟรีแก้วอ่ะ
สองแก้วแถมแก้วหนึ่ง
อะไร
เป็นไงบ้างคะแม่ ของตัวเล็กรสชาติไหลๆอ่ะ ไหลๆเปรี้ยวๆ ของพี่สาวรสชาติเข้มๆหวานๆนัวๆ <laughs> ของเตี่ยเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ หอมไหม
อร่อยอร่อยหอม
ของเตี่ยคั่วเบอร์อะไรก็ไม่รู้เนาะ
มันเตะโคเข้ม
โอเคอ๋อของเตี่ยคั่วเข้มสุด เข้ามาในเมืองแล้ว จากร้านกาแฟเราก็จะไปร้านโรตีกัน
หอนาฬิกา
นี่ศาลากลางของเขาเมื่อกี้กดอัดไม่ติด
บ่ายสองโมง
ร้านใหญ่นะทุกคน จ้ะมีขายหมูสะเต๊ะขายใดๆ ก็กินโรตีตบด้วยนะ
ถ้ากินได้คนละอันก็สั่งได้สี่อันอ่ะ
เออ ค้าใหญ่มากเลย <laughs> ขายได้ใช่ไหมน้อง
หนึ่งเดียวในโลกเลยคนนี้พี่
หนึ่งเดียวในโลกเหรอ เมื่อยแล้วเนี่ย หอมหอม มะพร้าวอ่อน
หมูกรอบ
กับโรตีกรอบ
ร้อนไปไหม
โรตีมะพร้าวอ่อน
ยิ้มไปอย่างนั้น
เอาก็จะไม่
อร่อย อาเสี่ยวเมนี่น้ำชาของเจ้า
ท่านพี่ท่านเมตตาข้าเกินไปแล้ว
ชอบเล่นใช่ไหมคะ อ่ะ ท่านพ่อนี่น้ำชาของท่าน <laughs> นี่กินเฉยๆ
พ่อไม่ต้องมา
ท่านแม่นี่น้ำชาของท่าน
อ้าวขอให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองนะ
โอ้
เขายืนว่างเขาก็บีบนมใส่ถุงบีบนมใส่ถุงทุกคนน่ะ
เข้าสู่วงการซีรีส์จีน อะไรนะ
บีบนมใส่ถุง
แฟนคลับซีรีส์จีนคนเก่า โรตีไข่มาอีกอันนึงนะคะ โรตีไข่ก็อร่อย ป้ายดียัง ค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดมหาธาตุเลยครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นวัดมหาธาตุค่ะ นาแลนด์ safely in Bangkok.
Yes, we are the uh, ดอนเมือง International Airport.
And we are going to วัดดอนเมือง
Yes, to to take over car.
<laughs> Okay, goodbye for this trip. We are happy.
See you next time.
Mission พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวสำเร็จ
ค่ะสำเร็จ
ฝากกด subscribe ให้ช่อง MinahStudio ไนน์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เย้